สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ 4 เหตุผลสำคัญแมนยูยุคเอริกเทนฮากควรมีคริสเตียโน โรนัลโดอยู่กับทีมต่อไป เรามาดูกันนะครับว่ามีเหตุผลอะไรที่สำคัญกันบ้าง เหตุผลข้อที่1ครับความเป็นนักเตะระดับโลกต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคนี้ขาดแคลนนักเตะที่เป็นสตาร์มากมายครับเอริกเทนฮากก็ยังเป็นกุนซือที่กำลังสร้างชื่ออาจยังไม่ถึงขนาดสามารถดึงดูดนักเตะเข้ามาในทีมมากมายดังนั้นการมีคริสเตียโน โรนัลโดสตาร์ดาวดังระดับโลกอยู่ในทีมก็อาจจะช่วยเพิ่มแรงดึงดูดและเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมของนักเตะใหม่ๆได้มากเหมือนกันครับ โดยเฉพาะเหล่าดาวรุ่งฝีเท้าดีอนาคตไกลที่มีไม่น้อยนะครับที่นับถือโรนัลโดเป็นไอดอลในการค้าแข้ง คนที่2ครับสร้างแรงกระตุ้นให้กับทีมคริสเตียโน โรนัลโดครับแม้ว่าปัจจุบันนั้นจะอายุ 37 ปีแล้วแต่ในทุกเกมที่ลงเล่นเนี่ยยังมองเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและมีอารมณ์ร่วมกับเกมสูงมากการเป็นเลือดนักสู้ที่ยังไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้ายของเกมซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราเริ่มจะหาได้ยากกับนักเตะในยุคนี้แล้วเชื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโดครับจะสามารถสร้างแรงกระตุ้นแรงขับเคลื่อนให้กับทีมได้อีกเยอะแต่ต้องรู้จักใช้เวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเหตุผลข้อที่3ครับ กองหน้าดาวยิงนักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่จบสกอร์ได้เก่งยุคสมัยนี้นั้นหายากส่วนที่มีนะครับก็เป็นที่ต้องการหลายทีมอีกทั้งค่าตัวนั้นยังมหาศาลซะเหลือเกินแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับมีดาวที่จบสกอร์เก่งระดับโลกอย่างคริสเตียโน โรนัลโดอยู่ในทีมอยู่แล้วขนาดในปัจจุบันนี้นะครับที่ทีมมีผลงานที่ย่ำแย่และฟอร์มไม่ดีแต่ผลงานส่วนตัวของโรนัลโดนั้นก็สามารถยิงให้ทีมมากถึง20 ประตูเข้าไปแล้วในทุกรายการ ซึ่งถ้าเอริกเทนฮากนะครับสามารถใช้งานให้ถูกจังหวะและเหมาะสมเชื่อว่าจะยิงประตูให้กับทีมได้อีกมากมายครับและเหตุผลข้อที่4ครับเป็นแบบอย่างที่ดีกับรุ่นน้องคริสเตียโน โรนัลโดครับถือว่าเป็นนักเตะที่ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีทั้งภายในและภายนอกสนามครับแม้ว่าจะอายุ 37 ปีแล้วแต่ยังดูแลสภาพร่างกายที่ดียังทำให้สามารถลงเล่นระดับฟุตบอลสูงได้อีกมากมายครับในปัจจุบันครับจะได้เห็นดาวรุ่งฝีเท้าดีมากมายที่ต้องหมดอนาคตอย่างไวเนื่องจากความประพฤติส่วนตัวของตัวเองเพราะอย่างนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้ที่คริสเตียโน โรนัลโดประพฤติตัวมาตลอดจะกลายเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับดาวรุ่งของแมนยูได้เดินตามรอยครับ สำหรับข่าวต่อมาครับส่อง line up ก่อนเกมแมนยูสถิติกินนิ่มบุกดวลไบรตันในบ้านสถิติเละเทะครับ สภาพความพร้อมของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่น่าจะยังไม่มีทั้งแฮร์รี่แม็กควายที่มีอาการบาดเจ็บที่เข่าและก็เจเดนโชครับที่ป่วยทอนซิลอักเสบรวมถึงพอล พ็อกบาครับและลุคชอนั้นซึ่งทั้ง4รายน่าจะพลาดกับเกมที่เหลือด้วยเช่นเดียวกันทางด้านของวิงแบ็คครับแม้ว่าแอรอน วานบิสซาก้าครับจะหายดีพร้อมกับมาลงสนามได้แต่เชื่อว่านายใหญ่ปีศาจแดงนะครับก็น่าจะใช้งานดิโก้ ดาโลครับในการออกสตาร์ทตัวจริงกับเกมที่เหลือส่วนทางด้านควนมาต้าครับที่ลงเล่นในเกมที่แล้วครับและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็น่าจะยึดตัวจริงสำหรับเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกันและนี่คือการคาดการณ์รายชื่อตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ 4-5-1 ครับเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูดาวิด เดคีอา กองหลังครับเป็นดิโอโก ดาโล วิกตอร์ ลิเลิฟ ราเฟล วาราน อเล็ก เตเรส กองกลางครับ เฟส สกอตต์ มิโทมิเน่ เอนโทนี อิลังกา บูโน่ เฟนัส ควนมาตา และกองหน้าตัวเป้าครับเป็นคริสเตียโน โรนัลโดครับ ข่าวต่อมาครับคาวานี่รับแมนยูเซนโดทำตนคิดย้ายหนีอิดิสันคาวานี่ครับกองหน้ามากประสบการณ์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยอมรับว่าตนคิดจะอำลาทีมปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังรู้ว่าสโมสรนั้นตัดสินใจเซ็นสัญญากับคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัดสินใจคว้าตัวของโรนัลโดนะครับมาจากมาลายยูเวนตุสด้วยค่าตัวเบาๆครับที่ 19.8 ล้านปอนด์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นจากการที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับริโอ เฟอร์ดินานด์และก็ปาทริส เอวรานั้นพยายามโน้มน้าว CR7 ให้มาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นหลังมีข่าวว่าเขาต้องไปค้าแข่งกับแมนซิตี้คาวานี่ยกย่องโรนัลโดว่าเป็นมืออาชีพชั้นยอดแต่การที่กลับมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดทำให้เขาต้องคิดเรื่องการย้ายทีมทันทีพูดกันตามความจริงเลยนะเพราะผมเป็นคนพูดความจริงเสมอตอนที่เรื่องนั้นเกิดขึ้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเซ็นสัญญากับคริสเตียโน โรนัลโดด้วยความรู้ที่นิดน้อยเกี่ยวกับวงการฟุตบอลโลกปัจจุบันสิ่งแรกที่ผมทำคือการโทรหาพี่ชายและบอกว่า เฟร์นันโดถ้าหากเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมคงบอกนายเซ็นสัญญากับสโมสรอื่นไปแล้วแต่ไม่ใช่เพราะผมไม่อยากเล่นร่วมกับคริสเตียโน โรนัลโดนะไม่เลยเพราะผมมีโอกาสได้พบกับเขาและเขามีความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงด้วยเป้าหมายของเขาและการเป็นนักกีฬาที่สมบูรณ์แบบแต่อย่างที่ผมรู้หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาหลายปีในวงการฟุตบอลกับหลายๆอย่างในปัจจุบันนั่นเป็นเหตุผลที่ผมคุยกับพี่ชายของผมมันเป็นเรื่องความเข้าใจสถานการณ์ไม่ใช่เพราะผมไม่สามารถเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เพราะทุกวันนี้นะครับมีหลายๆอย่างมากมายครับในวงการฟุตบอลที่แตกต่างจากที่เคยเป็นกับโค้ชคนอื่นในช่วงหลายปีก่อน แต่เมื่อมันเกิดขึ้นกระทันหันครับผมก็เล่นและทำผลงานให้ดีที่สุดคาวานี่ได้ระบายออกมาครับ สำหรับข่าวต่อมาครับเผยทิศทางอนาคตของแรดฟอร์ดครับอยู่หรือไปกับแมนยูมาคาแรดฟอร์ดครับดาวยิงสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้แสดงท่าทีต้องการจะหารือกับเอริก เทนฮากนายใหญ่คนใหม่รวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชชุดใหม่ก่อนที่ตัดสินใจอนาคตระยะยาวกับทีมครับจากการรายงานของเดลี่เมลครับเขาบอกว่าแรดฟอร์ดนะครับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังกับทัพปีศาจแดงในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันกับอันดับบนตารางคะแนนของทีมเจ้าตัวนั้นยังหลุดจากการมีชื่อเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของราล์ฟ รังนิกในช่วงหลังๆนะฮะโดยล่าสุดนั้นนะครับทำได้เพียงนั่งอยู่บนนั่งสำรองในเกมที่พวกเขานั้นเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-0 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ดาวเตะวัย 4 ปีรายนี้ยังไม่ได้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆครับของเกเรต เซาเกตทีมชาติอังกฤษครับด้วยเช่นเดียวกันและด้วยโปรแกรมฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 ครับที่รออยู่ในช่วงปลายปีนี้ทำให้เจ้าตัวนั้นนะครับมีสิทธิ์ที่จะหลุดจากรายชื่อร่วมหมู่แข่งกับเวิลด์คัพ ด้วยเช่นเดียวกันครับสื่อดังกล่าวนะครับยังระบุว่าแรดฟอร์ดนั้นนะครับแสดงความประสงค์ที่จะค้าแข้งอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในระยะยาวครับแต่เจ้าตัวนะครับก็มีความผิดหวังกับผลงานโดยรวมของทีมด้วยเช่นเดียวกันในระยะเวลาไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยผู้สื่อข่าวนะครับได้ชี้ว่าผลผลิตจากอะคาเดมี่ของแมนยูรายนี้เป็นหนึ่งในแข้งที่ไม่มั่นใจต่อการตัดสินใจของบอร์ดบริหารที่ปิดดีลคว้าเทนฮากเป็นกุนซือคนใหม่ด้วย แต่เจ้าตัวก็พร้อมที่จะหารือกับนายใหญ่คนใหม่ถึงแผนการเล่นในอนาคตก่อนตัดสินใจด้วยเช่นเดียวกันว่าต่อไปนี้ครับแรชฟอร์ดนั้นจะตระหนักถึงความสนใจจากสโมสรอื่นโดยอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่เล็งกองหน้ารายนี้อยู่เช่นเดียวกันครับในตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้นะครับ ก็มีหลายๆทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น บาร์เซโลนาเปแอสเชครับและก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็พร้อมร่วมวงหากเจ้าตัวมีชื่ออยู่ในตลาดนักเตะซึ่งคาดการณ์ว่าแรชฟอร์ดนะครับจะมีมูลค่าราว60ล้านปอนด์ ข่าวต่อมาครับบอร์ดแมนยูเปิดเจรจา2ทีมดังคว้า2แข้งโหดบอร์ดบริหารปีศาจแดงครับจัดงบให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ปีหน้าครับและก็2นักเตะฟอร์มร้อนคือ2นักเตะรายแรกที่มีรายชื่อในลิสต์นะฮะซึ่งจะต้องใช้เงินสูงถึง 7,000 ล้านบาทครับเดลิเมลครับสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าบอร์ดบริหารปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังจะมีแผนในการดึงตัวดาวินนูเนสปีกจากเบนฟิก้าแล้วก็เฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์จากบาร์เซโลนามาร่วมทัพ ซึ่งมีรายงานว่าบอร์ดบริหารปีศาจแดงครับได้ส่งตัวแทนไปพูดคุยกับเบนฟิก้าและก็บาร์เซโลนาแล้วถึงการคว้า2นักเตะดังกล่าวนะครับมาร่วมทีมหลังจบซัมเมอร์นี้ซึ่งมีรายงานว่าอาจจะต้องใช้เงินสูง150ล้านปอนด์ครับหรือราว 6.3 พันล้านบาทไทยสำหรับนักเตะ2รายนี้สำหรับผลงานของเฟรงกี้เดยองนั้นในซีซั่นนี้ยิงไปแล้วทั้งหมด4ประตูกับ5แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด44เกมในทุกรายการครับโดยหากนับผลงานสมัยที่เจ้าตัวอยู่กับเอริกเทนฮากที่อาแจ็คเนี่ยทำไปทั้งสิ้น5ประตูกับ13แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด89นัดในทุกรายการเช่นเดียวกันกับดาวินนูเนสครับวัย22ปีที่ซัดไปแล้วทั้งหมด34ประตูจากการลงเล่นทั้งหมดรวมทุกรายการให้กับเบนฟิก้าในฤดูกาลนี้ครับ ครับผมนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ